ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ในชุมชนแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมือง นะครับราคาเป็นราคาที่ซอฟต์มากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้เป็น ปลูกยูคาอยู่นี่ก็คือแปลงนี้นะครับ เนื้อที่9ไร่3งานนะครับ9ไร่3งาน75ตารางวานะครับ9ไร่3งาน75ตารางวา นะครับเป็นที่สวยเลยนะครับแล้วก็ที่มองเห็นเสา นั่นนะครับอันนั้นจะเป็นสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ จะห่างถนน304เนี่ยนะครับประมาณสัก1กิโล นะครับแล้วก็จะอยู่ ด้านตะวันตกรีสอร์ทลงมานิดนึงนะครับ ทางเข้าออกได้2ทางนะครับทางนี้ก็ วิ่งไปก็จะไปออก เนี้ยนะครับวิ่งไปตาม ที่ของฝรั่งเนี่ยนะครับแปลงนี้เขา ซื้อไว้40กว่าไร่นะครับเขากำลังทำสนาม เป็นปลูกหญ้าสนามกอล์ฟหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนี่นะครับอยู่คนละฝั่งถนน ออกได้ทั้งสองทางเลยนะครับออกด้านนี้ก็ได้นะครับออกด้านนี้เขาจะ วิ่งไปนี่นะครับแล้วก็จะไปออกตรง เนี่ยนะครับถนน304ที่มองเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับที่ดินของเราที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีถนน ขั้นอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่ อีกของอีกคนนึงนะครับแต่ของเราคือแปลงนี้ นี่นะครับแล้วก็ ยาวตามถนนสาธารณะไป นู่นเลยนะครับไปถึงที่มีคนคุยกันอยู่นะครับตรงนั้น นะครับตรงนั้นแล้วก็ พอเลยคนไปก็จะมีเพื่อนบ้านไฟฟ้านะครับ แปลงนี้นะครับ จะติดถนน สวยๆเลยนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ปลูกยูคาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมสภาพแวดล้อมก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินไปชม นะครับตรงนี้จะห่างสี่แยกกบินทร์บุรี นะครับแล้วก็ ออกไปนะครับออกไปเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ออกไปจากเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับจากหน้าแปลงไปแล้ววิ่งไป ตามทางเนี่ยนะครับแล้วก็เลี้ยว ออกไปก็วิ่งออกริมรีสอร์ทไปขึ้นถนนคอนกรีต นะครับออกถนนคอนกรีตปุ๊บเราก็วิ่ง ตามถนนคอนกรีตออกไป นิดเดียวนะครับก็จะถึง ถนน304นะครับที่มองเห็น นะครับ ที่มองเห็นเป็นถนน304นะครับแล้วก็ นี่นะครับตรงด้านตะวันออกไปก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เพื่อนบ้านกำลังมากันเต็มเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้ถือว่าเป็น บรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียว นะครับ อันนี้เป็น คันคลองนะครับคันคลอง หลวงนะครับก็กำลังจะดำเนินการทำนะครับปล่อยน้ำลง แม่น้ำนะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าคน กำลังมาอยู่กันนะครับนี่นะครับ แนวคันคลองก็จะไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปลงคลองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะไป ตามแนวนี้นะครับแล้วก็ ไปตัดไปหาริมแปลงของเรานะครับแล้วก็แปลงที่จะขายคือแปลง สวนยูคาของเราเนี่ยนะครับ9 ไร่ 3 งาน75 ตารางวานะครับ สามารถเข้าออกได้2ทางด้วยนะครับแล้วก็ ห่างตัว ถนน304นะครับ แล้วก็สี่แยกกบินทร์บุรีเพียงแค่นิดเดียว นะครับ ที่มองเห็นนะครับเป็นแมกกาโฮมของ ติดถนน304นะครับแล้วเราก็ออก เส้นนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปออกตรงริมรีสอร์ทนะครับแล้วก็ ห่างถนน304ถ้าตรงๆก็ประมาณสัก 700-800 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ นี่นะครับแล้วก็ห่างสี่แยกกบินทร์บุรีเพียงแค่ ประมาณสัก1 กิโล ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แปลงนี้ก็จะห่าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อยู่150 กิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ บรรยากาศโล่งๆอย่างนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านจัดสรร ห้องเช่าได้เลยนะครับตอนนี้คนก็กำลัง หลั่งไหลออกมากันนะครับนี่นะครับมาปลูกบ้านกัน เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะทำเป็น เหมือน สนามกอล์ฟนะครับปลูกหญ้าปลูกอะไรนะครับก็ นะครับ ที่ดินรอบข้างโซนนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับแต่แปลงนี้ ราคา ถือว่าเป็นราคาที่ซอฟต์มากเลยนะครับ อยู่ใน ใกล้ตลาดโลตัสบิ๊กซีต่างๆห่างสี่แยกกบินทร์บุรีแค่1 กิโลกว่าๆเท่านั้น นะครับบขส.กบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็โลตัสบิ๊กซี สถานีรถไฟต่างๆนะครับ เพียงแค่นิดเดียว นี่นะครับจากตรงนี้ไปก็ไปถึง2คนที่คุยกันอยู่นู่นนะครับติดเกือบติดเพื่อนบ้านเลยทีเดียวแล้วก็ยาว ไปเนี่ยนะครับตามทางนี้ไป นะครับ 9 ไร่ 3 งานนะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับทาง คุณพี่เจ้าของเนี่ยตั้งราคาไว้ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับรอบข้างมีแต่ไร่ละเป็นล้านนะครับแต่อันเนี้ย คือทางคุณพี่เจ้าของนะครับแกต้องการจะขาย นะครับ แกต้องการจะขายแกก็ บอกขายไร่ละ 300,000 บาทราคานี้ยัง ต่อรอง เจรจากับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ9 ไร่กว่านะครับ แล้วก็ไม้นี่ก็ ทางคุณพี่เจ้าของปลูกไว้เองนะครับก็น่าจะยกให้ไปด้วย นะครับหรือ จะให้เขาตัดออกให้ก็ว่ากันไปนะครับ ระดับก็ ถือว่าไม่ต่ำมากนะครับ ก็เป็นระดับ เป็นที่โคกนะครับขนาดช่วงนี้หน้าฝน ก็ยังไม่มีน้ำนะครับก็เป็นที่โคก นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าจับจองไว้เลยทีเดียว นะครับสำหรับที่ดิน ห่างโลตัสบิ๊กซีเพียงแค่1 กิโลเท่านั้น นี่นะครับ เป็น สวนยูคานะครับตอนนี้ ตรงข้ามกันด้านทิศตะวันตกก็ นี่นะครับก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับรอบเลยทีเดียว นะครับ เป็นเพื่อนบ้านรอบเลย นี่นะครับระดับก็เป็นที่โคกอย่างนี้นะครับ เป็นระดับเป็นที่โคกสวยเลย นี่นะครับด้านทิศตะวันตกเราไปก็ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับเป็นถนนลาดยาง นะครับวิ่งได้รอบเลยทีเดียว ที่มองทะลุไปก็เป็นเพื่อนบ้านอีกนะครับ แปลงของเราก็ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไปอีก นะครับไปตามทิวต้นยูคาเนี่ยทั้งหมดนะครับ9 ไร่ 3 งานนะครับขายไร่ละ 300,000 บาทราคายังต่อรองได้ด้วยนะครับ ออกไปนิดเดียวก็เป็นสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ออกไปเพียงแค่1 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็จะไปออกตรงหน้าปั๊มปตท.นะครับมีเซเว่นมี พอวิ่งออกไปนิดนึงก็จะเป็นสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับโลตัสบิ๊กซีบขส.นะครับอะไรต่างๆอยู่นั่นหมดเลยนะครับ ศูนย์รวม สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารมีทุกสาขานะครับอยู่ตรงนั้น นะครับห่างเราเพียงแค่1 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ออกไปจากแปลงนะครับแล้ววิ่ง ตามถนน304วิ่งไปนะครับประมาณ3 กิโลนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรี ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งเส้นทางนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าท่านจะเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่ที่150กิโลเท่านั้น ถ้ามาจากโซน หาดบางแสน ชลบุรีนะครับ ก็อยู่ที่132กิโลนะครับ ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ อยู่ที่134กิโล ถ้าท่านเดินทางมานะครับ เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ระยะทางอยู่ที่ 96 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนด พร้อมโอนนะครับ แต่คุณท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็อาจจะวางมัดจำยื่นสอบเขตก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าโฉนดแปลงนี้เป็นโฉนด ทางอากาศนะครับ เป็นโฉนดที่ทาง สำนักงานเขาฉีดขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้มีการรางวัด นะครับ ก็ ทำสัญญาซื้อขายจะซื้อจะขายวางมัดจำแล้วก็ ยื่นสอบเขตเสร็จนะครับ มีหลักเขตหลักแดนเรียบร้อย ก็นัดกันไปโอนได้เลยนะครับ รู้เนื้อที่เนื้ออะไรก็นัดกันไปโอน นะครับ ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่าน นะครับ พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ น้องๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว นะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ